กับสวัสดีกันด้วยนะครับ มาพบกับช่อง P S C H A I A นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยากปะแป้งใช่ไหมพี่คะเพื่อนหนูมาเยอะนะ
Free Fire นะครับ
พี่ไหวปะ
ดีเจ Free Fire
อยากนั่งสบายให้ขึ้นรถทัวร์ ใจเต้นรัวๆให้ขึ้นรถเราเอายาวยาวไป
สี่ วี สี่ นะครับ เล่น สี่ วี สี่ นะครับ เกมนี้ผมจะเล่น สี่ วี สี่
ตอนแรกไม่นึกว่าเท่ เฮ้ย นี่มันชุดไอ้เข้นี่หว่า
อันนี้เช็คปืน อะไร ผมไม่ได้เล่นสี่สี่หน้าทุกคน กดออกยังไงเนี่ย ก็ทำเป็นซะด้วย ผมไม่ได้เล่น Free Fire นานนะ ก็เลยคิดว่าจะในรหัสนี้นะครับ ไม่รู้มันจะมีคนดูซื้อรหัส
ช่วยด้วย
หลังด้วย แล้วเพื่อนแล้ว
คิว cooldown อยู่
จะจิ้ม
First blood.
ระเบิด
ช่วยด้วย
ขอดูหน่อยดิ ครับมันได้เปรียบ กดไลค์ข้าง มา เกมเมื่อกี้ผมไม่ได้ปืนนะ เออเกมนี้ไม่มีสกาขายนะทุกคน ที่ผมเลือกมา ไม่เกม Free Fire นะ ไปตามเพื่อนดีกว่า ซึ่ง ไม่ได้เล่นมา เดือนแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
เราต้องเรียกสามัคคีนะครับ เล่น ไม่ได้เล่นนานเนาะ ก็เลยเล่น เอาคลิปไป แรงแล้วนะครับเออเราอยู่แรงแดงนะเรายัง
Triple kill.
นะครับ
ขอบคุณนะ
รหัสนี้นะครับเปิดราคาขายอยู่สองร้อยนะ ผมขายอยู่ที่สองร้อยนะครับรหัสนี้ สองร้อยห้าสิบนะ
ขอของหน่อย ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ไม่ได้เล่นนานนะรหัสนี้ คิดว่าจะเอามาขายของแรเต็มเลยนะครับ ของรู้ ตามมา อันนี้จะเป็น อี พี สองนะครับที่เล่น เราให้มันถูกหัวออกมาก่อน อันนี้เป็น เอ เค มังกรขาวนะครับ สี่สี่นะน่าจะเจ็บน่าดูเลยนะ เราอยู่ตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันเพราะวงมันก็บีบเข้ามาแล้วเอา โอ้ย นึกว่าตายจริงโอ้ ที่ไหนได้ ยิงลมผมยิงลมไหมครับ เดี๋ยว ผมไม่ใช่
First blood. Double kill.
ตาย ยิงจากไหนวะ ยิงจากไหนยัง ดูดิ
Double kill.
อ๋อมันอยู่ข้างล่าง
ของอยู่นี่
ดูเบอร์สอง เฮ้ยไอ้นั่นวงบีบวงบีบ เพื่อนคนนี้เราต้องรีบทิ้ง อุ้ยเพื่อน
Double kill.
หายแล้วครับไปชุบเบอร์หนึ่งทันนะ
ขอบคุณนะ
Triple kill.
มันไม่มีปืนที่ผม ชอบเล่นเลย ชอบมันอันนี้แหละนะ อันนี้ก็ใช้ เพื่อนอยู่นี่แล้วก็ไม่ตายนะ อืมมันได้เปรียบมันขึ้นไปแล้วทุกคน
ช่วยด้วย
เบอร์สองตายไปจังวะ
First blood.
ผมเล่นกลาง ตายแล้ว
ช่วยด้วยพบศัตรูแล้ว
Double kill.
ผมจะไหว ผมโดนหมาตรงนี้ สอง
Double kill.
แค่สองคน ไม่ไหว ไม่นาน ไม่ ซื้อเหมือนเดิมนะครับ ไม่เอาดีกว่า
อยู่รวมกันไว้ ช่วยด้วย
ไม่ตายตาย เอ้า
First blood.
มามามาขึ้นมา ไม่อะไรวะเอ้า
ช่วยด้วย
Triple kill.
ไม่เป็นไรครับ สี่เก้าเอ้าผมจะขึ้น master แล้วนี่ ลืมดูเลยนะ
อยากนั่งสบายให้ขึ้นรถทัวร์อยากใจเต้นรัวๆให้ขึ้นรถเรา ยาวยาวไป
ใช่หรือเปล่าวะ
ตอนแรกไม่นึกว่าเท่
ไม่ใช่อ๋อต้องเต็มสี่สิบเก้าไม่ใช่ผมยังไม่ขึ้น master มันต้องเล่นไปเรื่อยๆ
Young Tatsuya knows how to get things done.
เฮ้ยคนนี้น่าจะตึงนะครับ ดูสิเติมอ่ะ เขามีชุดนารูโตะเอามาผสม เขาเอามาผสมกับชุดอะไรเนี่ย ผมมีชุดตอนแรกแต่แต่ไม่ใช่ ผมก็เลยเดินมา เอากี่นาที
First blood.
ด้วย ช่วยด้วย
พบศัตรูแล้ว
ช่วยด้วยช่วยผมด้วยพี่ ตอนนั้นเออเขามาช่วยแล้วเขามาช่วย
ขอบคุณนะ
ยิงกบมัน
Double kill.
อืม หนึ่งพันบาทครับ มีอยู่ห้าร้อย นั่นไงสกินคาตานะ ไม่รู้นะ เกมนี้ก็ไม่มีมีปืนเดียวนะ เป็นปืนโหด แรงอยู่นะผมว่า ใครที่อยากได้นะ เฮ้ย แปลงร่างได้ด้วยนะ ต่อไปจะเป็นอนิเมะตัวไหนเข้ามาอีกผมว่า ชินจังเข้ามานะแต่ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่หรือเปล่า
First blood.
พี่คนเติม พี่คนเติม โอ้โห
Double kill.
พี่เขาว่าพี่ผมนิดนึงอะทุกคนเดี๋ยวเราจะเป็นช่วงๆนะ โอ้โห เล่นยากอยู่นะ จอผมมันชอบรวนด้วยนะ ลงแรง ได้ โอ้ยมันได้อยู่แถวนี้แต่ว่ามันก็คือ นะผม แต่ว่าเป็นลม โอ้ my god ผมกดผิด
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ผมไม่เข้าใจ ผมต้องโดนด่าอีกแน่เลยว่าไก่ โอ้โหเหลือคนนี้
ช่วยด้วย
ไปช่วยพี่ข้างหลังหน่อยไหม
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
เบอร์สามเลยดิ
Double kill.
ซ้ำ นั่นแหละ หลัง อุ้ยสองตัวไม่ไหวหรอกพี่ เมื่อกี้เขาโปรหรือเปล่าวะเขาเขายิงไม่โดนนะทุกคน ย้อนกลับไปดูได้ เรามีสามพัน ซื้อปืนไหนได้บ้าง เราจะซื้อปืนนี้ ซื้อปืนนี้พอครับ อันนี้เป็นสกินปกติ ผมจะพัฒนาแล้วครับ ผมจะพัฒนาปืน มาแล้ว
ขอบคุณนะ
มีตัวมา
First blood. Double kill.
เบอร์สี่ ชิบหายแล้วครับ พี่คุณเป็นไรเนี่ย เขาฉลาดวะทุกคน นี่แต่เขาไม่ได้อยู่กลางวงอะดิเขาใช้ลูกคอบบ้าซะด้วย มาดูกัน หลังครับพี่ ไม่ใช่ดิหลังหน้าด้วย ใคร
วันสอง
พี่มันจะตายแล้วครับเบอร์สี่ โอ้โหเรียบร้อยครับหืม มีแต่คนเล่นการ์ดรวมหนึ่งผมเลย รอบคือรอบตัดสินนะครับ รอบนี้ รอบนี้เป็นอะไรดีนะ วี ดีก็ได้ โอเคนะ ผมไม่มี ดูได้ แต่ไม่เป็นไรครับ อย่าถือสากัน อ้าวถือสาตายหมดนะครับ
First blood.
ว่าเขาน่าจะไม่เล่นแล้วนะ เดี๋ยวผมให้กับจริง
ขอบคุณนะ
Triple kill.
ทุกคนเฮ้ยเกมนี้เราไม่แพ้ครับ เราจะหาอะไรก็ได้นะ อุ้ยรอบตัดสินแล้วมาดูกัน
ของอยู่นี่
เอ้าผมจะซื้ออีกทำไมเออ ซื้อรูด
ขอของหน่อย ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
จบเกมนี้นะครับ เกม นะ โอ้ยด้วยมัน รู้เปล่าวะ วัว เออ
First blood.
ขอบคุณนะ
อืม โอ้ย
Double kill.
อู้เป็นไรกันนักกันหนาวะ
ขอบคุณนะ
เป็นซองยาวดิ อะไรวะ มันไม่มีซองยาว ซื้อไอวอลอีก เกาะ ไม่ใส่สี่เข้า แต่นี้นะ แต่ เบอร์สี่เขา ตาย
First blood.
ครับตายข้างหลังครับพี่ พี่สี่ครับพี่เอามันเลยเอามันเลยครับพี่ โอ้โหทีนี้ คิวผม คิวผม
Double kill.
ผมอุตส่าห์ฆ่า
First blood.
ดัง
ไปครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แรงผมตกไม่เป็นไร เดี๋ยวเกมหน้าเรามาเอาใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นกับ นะครับ ก็เป็นเพื่อน
อยากนั่งสบายให้ขึ้นรถทัวร์
เราจะเล่นกับเพื่อนผมนะครับ
อยาก
เพื่อนไหนอยากร้านอาหารนี่นี่ติดต่อกันเข้ามานะครับ
พันปักษา เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
พูดอีกนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ตอนแรกไม่นึกว่าเท่
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
นี่มันชุดไอเคนี่หว่า
บ๊ายบาย